เนสกาแฟโปรเทคโปรสลิม
ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทั้ง 6 สาวได้ทำอาหารเพื่อสุขภาพว่าอาหารชนิดไหนเนี่ยควรกินหรือไม่ควรกินขณะที่กำลังลดน้ำหนักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้พาสาวๆนิวยูนะคะมาที่ตลาดค่ะเพื่อมาเลือกวัตถุดิบนะคะซึ่งเดี๋ยวในวันนี้นะคะพี่จูนจะให้น้องๆทุกคนทั้ง6สาวนะคะเลือกวัตถุดิบไปทำอาหารนะคะแล้วก็อาหารประเภทไหนที่เราควรจะมีติดตู้เย็นไว้นะคะเพราะฉะนั้นไปกันเลยค่ะ คือมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับมีใยใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนกับไปกวาดในเรื่องของลำไส้ทำให้ลำไส้เราสะอาดทำให้เหมือนกับ ใช่ตามชื่อเขาเลยนะคะขิงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยนะคะนอกจากที่เราทราบกันอยู่แล้วว่ามันจะช่วยในเรื่องของการลดอาการเกิดแก๊สจุกเสียดแน่นท้องใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยก็ยังจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นทำให้ร่างกายเกิดความร้อนแล้วก็เป็นการกระตุ้นระบบเผาผลาญ สิ่งที่เราจะนำไปเลือกทำอาหารหรือว่ามีติดไว้ในตู้เย็นก็คืออกไก่นะคะเพราะฉะนั้นอกไก่เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ให้ไขมันค่อนข้างต่ำ สิ่งที่เราจะเลือกทานในช่วงการลดน้ำหนักเนี่ยควรจะเป็นผลไม้ที่น้ำตาลน้อยดังนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่น้ำตาลน้อยมั่ง
แก้วมังกร
ถูกต้องอันที่หนึ่งแอปเปิ้ลสาลี่ นะคะเราได้เมนูครบของทุกคนแล้วนะคะหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าแกงทั้งหมดนี้พวกเธอจะทานหรือเปล่าหรือว่าจะทำยังไงกันต่อไปนะคะติดตามชมค่ะ
อันนี้คือส่วนหนึ่งครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันต่อนะฮะกับภารกิจการทำอาหารของสาวๆนิวยูนะฮะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ
และนอกจากนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามตลอดทั้งแคมเปญความเคลื่อนไหวของสาวๆนิวยูทั้ง 6 คนนะครับพร้อมกับความรู้ดีๆแล้วก็ทิปในการลดน้ำหนักแล้วก็ดูแลสุขภาพที่จะช่วยเปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่พร้อมๆกับสาวนิวยูได้ที่ Facebook Pro Slim แล้วก็ Choco Shape แน่นอนครับขอบคุณ Pro Slim และ Choco Shape สำหรับโครงการดีๆอย่างนี้ฮะ
ใช่ค่ะ